สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ที่กำลังดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดิฉัน ดรจริยาสอนมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง สามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ โดยจะนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิตท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปได้บ้างค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นี้มีผู้คนมากมายนะคะ ออกมาพูดถึงวิธีคิด วิธีการที่จะช่วยให้เรามีพลังใจผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้ค่ะ ทั้งที่พูดกันในนามของภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้แต่ส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องและคุณผู้ฟังค่ะ เรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตและยืนหยัดได้ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยค่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกท้อถอย รู้สึกไม่สู้ ไปต่อไม่ได้ค่ะ และหมดความหวังในที่สุดค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่ในความยากลำบากหรือมีทุกข์คนเดียวนะคะ ผู้คนมากมายในโลกนี้ก็มีทุกข์ร่วมไปกับเราค่ะ และในอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ยังมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เช่น ครอบครัวของเรา คนรอบข้างที่รักเราค่ะ ดังนั้นคุณผู้ฟังคะ เราจะสามารถเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ การงาน การเงิน การเจ็บป่วย อารมณ์ ความเครียด รวมถึงความสามารถที่เราจะหาทางออกใหม่ๆ ให้กับสถานการณ์นี้ได้ค่ะ ช่วงนี้ทีมงานเสียงสันติขอส่งกำลังใจ ผ่านบทเพลงที่เตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟังก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ค่ะ
ท่ามกลางความสับสนพระองค์นำข้าไป เมื่อน้ำตาหลั่งไหลพระองค์ทรงรับฟัง สิ่งมากมายเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เคยแปรผัน ในทุกเวลาและทุกทุกวัน พระเจ้าทรงครอบครอง ท่ามกลางความโหดร้ายพระองค์อยู่ข้างกัน ในโลกที่บีบคั้นพระองค์ทรงเมตตา พระองค์ทรงเคลื่อนไหว ไม่เคยหยุดและเหนื่อยล้า ในทุกเวลาข้าหายใจ พระเจ้าทรงครอบครอง อยู่ในความรักมันคง โอบกอดไว้ ข้ามีชีวิตก้าวไป ด้วยความหวัง พระองค์ทรงรู้เส้นทาง พระองค์ทรงมีแผนการขอทรงโปรดเมตตา สอนข้าให้ไว้วางใจ ท่ามกลางความมืดมิดพระองค์เป็นแสงนำ ในวันที่ผิดหวังขอทรงปลอบหัวใจ ผ่านทะเลคลื่นลม เรื่องราวจะหนักแค่ไหน ข้าสาธุการด้วยทั้งใจ พระเจ้าทรงครอบครอง อยู่ในความรักมันคง โอบกอดไว้ ข้ามีชีวิตก้าวไป ด้วยความหวัง พระองค์ทรงรู้เส้นทาง พระองค์ทรงมีแผนการขอทรงโปรดเมตตา สอนข้าให้ไว้วางใจ ท่ามกลางความมืดมิดพระองค์เป็นแสงนำ ในวันที่ผิดหวังขอทรงปลอบหัวใจ ผ่านทะเลคลื่นลม เรื่องราวจะหนักแค่ไหน ข้าสาธุการด้วยทั้งใจ พระเจ้าทรงครอบครอง
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ
It's a peace that the
เราอยู่ในช่วงเวลาของบุคคลแห่งสันติสุขกันแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ใครคือบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ ศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุลค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันลูเทอร์ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยค่ะ ท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียน แต่มารับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ด้านการศึกษา ท่านจบระดับปริญญาตรี บี ที เอส จากพระคริสตธรรมกรุงเทพ ทางด้านศาสนศาสตร์และพันธกิจ และระดับปริญญาโท จากพระคริสตธรรมกรุงเทพ คณะบริหารพันธกิจและศิษยาภิบาล สาขา เอ็ม ซี เอ Master of Christian Management and Administration ค่ะ ก็คือทางด้านบริหารและการจัดการค่ะ ส่วนด้านประสบการณ์การทำงาน ท่านเคยเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรโดยพระคุณ และคริสตจักรพระสัญญาลูเทอรันค่ะ และเป็นผู้อำนวยการสถาบันลูเทอร์ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากนี้ในปัจจุบันท่านยังเป็นรองประธานมูลนิธิฟุตบอลพลัสค่ะ ประธานมูลนิธิพัฒนาท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนั้น ศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุล ได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you. It's a
ส่วนตัวผมเองก็แน่นอนว่าเราได้รับผลกระทบนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นผลกระทบของการที่เราจะต้องปรับตัวครับ เป็นส่วนของการที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจที่จะป้องกันตนเอง การงานของเราทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนนะครับ เราไม่สามารถที่จะได้พบปะผู้คน หรือว่าพี่น้องของเรา ชุมชนที่เราได้รับใช้หรือบริการอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวในเรื่องของทักษะ skill ต่างๆ ก็จะเน้นไปในส่วนของออนไลน์ ผมก็มองว่าเป็นผลกระทบในด้านดีนะครับที่เราจะสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้ในอีกรูปแบบหนึ่งครับผมส่วนตัวของผมนะครับในผลกระทบในด้านของเศรษฐกิจนั้นก็อาจจะไม่ได้พบมากมายนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเราศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้ายังคงดูแลและเลี้ยงดูเราในด้านเศรษฐกิจต่างๆ แต่ว่าผู้คนที่อยู่ในพันธกิจและในบริการของเรานั้นแน่นอนว่าทุกคนได้รับผลกระทบนะครับสิ่งที่เราจะช่วยเหลือเขาได้ก็คือให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้กำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาเพื่อเยียวยากับผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการดำเนินชีวิตในหลายด้านด้วยกันนั้น ศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุล มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตในด้านใดบ้าง และอย่างไรคะ
ส่วนตัวนะครับในความคิดเลยก็คืออย่างน้อยห้าสิ่งนะครับที่ได้คิดนะครับหนึ่งคือเข้าใจคือต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อเราเข้าใจเราก็จะสามารถที่จะรับมือกับมันได้สิ่งที่สองก็คือผมมองว่าเป็นการยอมรับครับหลายครั้งในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ด้วยตัวของเราเองเมื่อเรายอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีสติที่จะทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีพแล้วก็ดำเนินไปนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยการยอมรับด้วยการมีความหวังด้วยนะครับแน่นอนจะมีการคลี่คลายแน่นอนจะมีการบรรเทาเบาบางลงในช่วงวาระโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็การปรับตัวถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในการปรับตัวของเราเราก็จะสามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ไม่กลัวจนเกินไปหมายความว่าไงครับเพราะว่าถ้าเรากลัวจนเกินไปนะครับหลายครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตั้งรับหรือว่าเราไม่สามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้จริงๆแต่การที่เรามีสติการที่เราเข้าใจและการที่เรารู้นะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเราควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรความรู้จะช่วยเราความเข้าใจหรือว่าการติดตามข่าวสารจะช่วยเรานะครับไม่กลัวจนเกินไปการใส่ใจคนรอบข้างแน่นอนว่าถ้าเราอาจจะคิดถึงแต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็คงจะต้องสูญเสียคนรอบข้างไปด้วยจากภาวะของโรคร้ายหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าเราใส่ใจคนรอบข้างเราจะช่วยเขาได้ด้วยช่วยชุมชนช่วยสังคมช่วยครอบครัวที่เรารักนะครับให้ความรักให้กำลังใจให้ความหวังให้เวลาหรือแม้แต่ให้การช่วยเหลือในกำลังทรัพย์ของเราที่มีบ้างนะครับอาจจะจัดเป็นการเยียวยาต่างๆผมคิดว่านั่นเป็นวิธีการที่เราจัดการแล้วก็หาทางออกในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ครับ
ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ในวันที่ใจต้องทุกข์ระทม ในวันที่มีแต่ความสับสน ในวันที่มีแต่รอยน้ำตา อยากให้รู้ พระองค์เฝ้ามองเธออยู่ อยากให้รู้ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย อยากให้รู้ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งไป ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไร พระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกๆหยด ให้หมดไปจากหัวใจ แล้วพระองค์จะเสริมกำลังใหม่ ผู้ที่อ่อนแรงล้มลงทรงประคองไว้ ให้ลุกขึ้นมาใหม่ พระองค์รักษาใจที่แหลกสลาย ขอแค่เพียง เธอเชื่อและไว้วางใจ แล้วจะรู้ พระเจ้าทรงอยู่ไม่ไกล ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ในวันที่ใจต้องทุกข์ระทม ในวันที่มีแต่ความสับสน ในวันที่มีแต่รอยน้ำตา อยากให้รู้ พระองค์เฝ้ามองเธออยู่ อยากให้รู้ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย อยากให้รู้ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งไป
คุณผู้ฟังคะ บทเพลงที่คุณผู้ฟังเพิ่งฟังจบไปนั้นนะคะ ก็ชื่อว่าพระเจ้าอยู่ข้างเธอค่ะ จาก True Worshipers นะคะ บทเพลงนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อส่งกำลังใจและความห่วงใยให้กับคุณผู้ฟัง ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ บทเพลงยังมีความหมายที่ดีมากค่ะ เนื้อร้องอยู่บนพื้นฐานของพระคริสตธรรมคัมภีร์ จากวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สี่ ค่ะ ที่กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา ความตายจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญ การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว คุณผู้ฟังคะ จากบทเพลงบอกเราว่า ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ในวันที่ใจต้องทุกข์ระทม ในวันที่มีแต่ความสับสน ในวันที่มีแต่รอยน้ำตา อยากให้รู้ว่าพระองค์พระเจ้าเฝ้ามองเราอยู่ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราไป ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังประสบการณ์จากผู้คนทั่วไปนะคะ ที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเราค่ะ ไปฟังกันค่ะว่า พวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นได้รับผลกระทบอยู่บ้าง ส่วนของตัวเองนั้นที่เป็นพนักงานขายหมึกพิมพ์เครื่องปรินเตอร์ ได้รับผลกระทบจากยอดสั่งซื้อหมึกพิมพ์ที่ลดลง ซึ่งยอดดังกล่าวนั้นก็มาจากบริษัทห้างร้านโรงแรมบริษัททัวร์โรงเรียนหรือในส่วนของราชการ เพราะตั้งแต่มีโควิดนั้นลูกค้าก็มีการพิจารณาวางแผนในการจัดซื้อมากขึ้นไปไหนจะสภาพคล่องทางการเงินอีกด้วย ส่วนวิธีการจะทำให้เรามีความสุขนั้นก็คือการตั้งสติ พิจารณาความน่าจะเป็นในยุคโควิด เพื่อที่เราจะได้วางแผนในการใช้ชีวิต หากิจกรรมร่วมทำกับคนในครอบครัว
ในสถานการณ์โควิด อย่างแรกเลยที่ได้รับผลกระทบเลยก็คือเปลี่ยนงาน ตอนที่รู้ว่าต้องเปลี่ยนงานก็วิตกก็อยากมีเวลาเตรียมตัวให้นานกว่านี้อีกหน่อย กลัวว่าจะหางานใหม่ได้ไหมหาทำที่ไหน ก็ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเราก็ชะล่าใจเกินไปว่าเราทำงานมานานน่าจะมีความมั่นคงใน ในการงานแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ ส่วนตัวเราก็ต้องฟื้นตัวให้เร็ว ตั้งสติให้ได้เร็ว เราก็สามารถทำงานใหม่ได้เร็ว ในวิกฤตโควิดก็ทำงานครับ ทำงานของตัวเองให้เต็มที่ ซื่อสัตย์กับตัวเองอะ ทำในส่วนของเราให้ให้ดีที่สุดก่อน การทำงานก็เพื่อสร้างรายได้ก็ทำให้เรามีความสุขได้นะ
คุณผู้ฟังคะ ให้เราไปฟังศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุลกันต่อนะคะว่า อาจารย์มีวิธีการจัดการกับตัวเอง มีวิธีคิดให้กับตัวเองมีความรู้สึกดีๆ และยังมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขได้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในตลอดการดำเนินชีวิตนะครับที่เห็นก็คือว่าเราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดแห่งความสุขในการที่เราวัดจากสถานการณ์รอบข้างได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเอ่อเรียกว่าเราเราขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างแล้วเอามาเป็นมาตรวัดแห่งความสุขและความชื่นชมยินดีในสันติสุขนั้นเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่นิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าความสุขแท้ที่จริงเกิดขึ้นจากภายในก่อนไม่ได้เกิดขึ้นจากสถานการณ์รอบข้างผมเชื่อว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ยังเป็นคำตอบที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะครับที่บอกว่าอย่าให้เราทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่ให้เราทูลเรื่องความปรารถนาของเราไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจของเราทั้งหลายไว้ในองค์พระเยซูคริสต์แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะมองดูโควิดที่ระบาดอยู่ในรอบข้างและจะทำให้เรามีความสุขได้ไม่มีเลยแต่ว่าความสุขของเราสันติสุขของเรานั้นอยู่ที่การไว้วางใจในถ้อยคำที่พระเจ้าได้บอกไว้แม้ว่าสถานการณ์นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าโควิดจะรุมเร้าหรือว่าระบาดมากขึ้นและในปัจจุบันนะครับยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยอาจจะสร้างทำให้คนไร้ความสุขมากขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไว้วางใจในพระเจ้านะครับแม้ว่าตัวเราเองจะเป็นโควิดผมอยากจะเรียนอย่างนี้เลยว่าแม้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะเผชิญกับการติดโควิดหรือว่าเจอโควิดแต่ถ้าเรามีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าและไว้ใจและศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าความสุขและสันติสุขที่อยู่ภายในนั้นจะส่งผลให้เราดำเนินชีวิตดำเนินออกมาภายนอกได้อย่างดีนั่นเป็นวิธีการที่ผมจัดการกับตัวเองนะครับ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ และเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วค่ะ ช่วงท้ายรายการนี้ ศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุล มีถ้อยคำแห่งการหนุนใจมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ
เราในฐานะคริสเตียนที่เราได้อยู่ร่วมกันในสังคมอยู่ในโลกและพระเจ้าได้ทรงบอกกับเราทั้งหลายว่าเราเป็นเกลือเป็นความสว่างของโลกภาวะนี้ช่วงสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้จะสามารถช่วยให้เราทั้งหลายเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลกได้ครับถ้าพี่น้องทั้งหลายได้เห็นว่าการที่เราเองนั้นนะครับเป็นผู้อารักขาถ้อยคำของพระเจ้าที่ดีแล้วนั้นเนี่ยขอให้เราสำแดงออกมาเป็นความรักเป็นการกระทำเป็นการช่วยเหลือนะครับอย่าได้รู้สึกว่าเราจะต้องแยกตัวออกจากสังคมแต่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่เยียวยาสังคม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ในหมู่มวลพี่น้องคริสเตียนทุกๆท่านนะครับในเรื่องสภาวะโควิดอย่าได้มองว่าโควิดเป็นการลงทัณฑ์จากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ให้มองว่าโควิดเป็นโอกาสที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราที่จะสำแดงความรักให้กับผู้อื่นเป็นโอกาสที่เราจะบอกถึงความรักและการอภัยโทษบาปของพระเยซูคริสต์เจ้ามายังชีวิตของผู้อื่นและตัวเราเองนะครับถ้าเราเองเผชิญกับภาวะนั้นขอให้เราได้แบ่งปันความรู้ความเข้าใจที่เราได้เคยประสบพบเจอให้กับผู้คนอีกทั่วไปสำหรับพี่น้องทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เชื่อในศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าผมเองก็ยังอยากจะบอกว่าความสุขและสันติสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่สายตาของเรามองเห็นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจการเงินหรือว่าความสุขสบายส่วนตัวหรือความปลอดภัยจากโควิดแต่ความสุขนั้นเกิดขึ้นได้ภายในจิตใจนะครับในชีวิตของเราเกิดขึ้นได้และความสุขที่เกิดขึ้นได้นั้นไม่ใช่ด้วยเราสร้างเองนะครับแต่เป็นมาจากความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงอยากจะให้ความรักของพระเจ้านะครับมาถึงชีวิตของทุกๆท่านความรักของพระเจ้านะครับมาถึงพวกเราทุกคนเท่าเทียมกันเพียงแต่เรามีศรัทธาไว้วางใจในพระองค์ผมเชื่อว่าสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจและความสุขที่เกินความเข้าใจจากสถานการณ์ที่เรามองเห็นนะครับจะอยู่ในชีวิตของทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับไม่แตกต่างกันเลยครับ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเรา ทางรายการ PeaceBeWithYou ต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์นิรันดร์เต็มสกุล ผู้อำนวยการสถาบันลูเทอร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟัง ผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวการดำเนินชีวิตให้เรารับทราบ และอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ จะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทางทีมงานจะส่งมอบของที่ระลึกให้ทุกท่าน พร้อมบทเรียนที่เสริมสร้างชีวิตและกำลังใจไปนะคะ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณผู้ฟังจะเป็นอย่างไร เลวร้ายแค่ไหน พระเจ้าจะทรงอยู่เคียงข้างคุณผู้ฟังเสมอค่ะ พระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดให้หมดไปจากหัวใจของคุณผู้ฟัง ไม่ว่าน้ำตานั้นจะมาจากสาเหตุใดก็ตาม แล้วพระองค์จะทรงเสริมกำลังใหม่ให้คุณผู้ฟัง จากผู้ที่อ่อนแรงล้มลง พระองค์จะทรงประคองไว้ให้ลุกขึ้นใหม่ค่ะ พระองค์จะทรงรักษาใจที่แหลกสลายของคุณผู้ฟัง เพียงคุณผู้ฟังเชื่อและวางใจเป็นบุตรของพระองค์ วันนี้ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุราและทีมงานเสียงสันติ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆและบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำอันหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน